ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำแล้ววันนี้ในเกม zenless Zone Zero นะครับ ตู้กาชาตู้ใหม่ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับคุณบริการสาวสุดสวยอีฟลีนนะครับโอ้โห ผมทองแบบนี้ผมแพ้แน่นอนครับเออบอกตรงๆว่าแพ้สาวผมทองนะแล้วก็ความสามารถก็ค่อนข้างเท่นะครับก็ ใช้อะไรนะพวกพลังที่มันเป็นเส้นๆเป็นด้ายเป็นอะไรเป็นเชือกอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออช่วยมัดผมทีนะครับอะไรแบบนั้นเออนะฮะก็อีฟลีนเนี่ยก็เป็นตัวที่ต่อมาจากตู้แอสตาเหย่าเนาะก็สองคนนี้ก็ น่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเออเรือหลวงนะครับว่าดูแล้วยังไงก็สายเกย์แน่นอนเออแต่ว่าโอเคสองตัวนี้ก็เล่นคู่กันได้ดีกับแอสตาเหย่ากับอีฟลีนนะครับสองตัวนี้แล้วก็อีฟลีนเนี่ยเป็นตัวจู่โจมธาตุไฟนะครับก็ต้องบอกว่า Power Creep กับ Soldier สิบเอ็ด แบบเน้นๆเลยนะครับแล้วทีนี้เอาจริงๆนะผมไปศึกษาหาข้อมูลมานะครับก็รู้มารู้มาประมาณว่าอีฟลีนเนี่ยมันต้องมีประจำตัวจริงๆนะครับโดยประจำตัวของอีฟลีนเนี่ยมันจะทำให้อีฟลีนเนี่ย boost damage ขึ้นมาห่างกับ Soldier สิบเอ็ด ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีฟลีนคนเดียวแล้วไม่มี W Engine ประจำตัวเลยเนี่ยหมายความว่า damage เนี่ยก็จะไม่ห่างกับ Soldier สิบเอ็ด มากนักเพราะฉะนั้นความอยากได้ของผมเนี่ยมันก็เลยแบบ <laughs> เอ่อถ้าพูดกันตามตรงก็คือ drop ลงมานิดนึงเพราะว่ามันเหมือนถูกบังคับว่าให้เปิด W Engine ด้วยนะครับถามว่าการเปิด W Engine มันเสียหายยังไงคือโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่มันก็คงไม่เสียหายครับแต่ว่าผมเนี่ย ผมเนี่ยคือ <laughs> ไม่อยากจะพูดกูคือโจโนทันเดอร์ครับสหายเนี่ยครับตัวทันเดอร์ ที่ต้องเปิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยานางิหรือว่าจะเป็นคุณยายฉิงยี่นะครับผมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เจอคอนเทนต์ที่มันจะต้องแพ้ทางธาตุสายฟ้าเนี่ย ผมจะงานหยาบทุกทีเลยนะครับอย่างไอ้ศึกวิกฤตที่มันต้องใช้สามทีมอ่ะพอเจอทีมที่ต้องใช้สายฟ้าผมก็ไม่ผ่านไม่ได้สามดาวอ่าเพราะฉะนั้นตู้หน้าที่เป็นเอ่อโซเยอร์ อ่าชื่ออะไรนะ Silver Soldier Anby นะครับเป็น Anby ธาตุสายฟ้าเนี่ย มันเลยแบบ เอ้ยผมต้องผมต้องได้อะถ้าผมอยากจะรอดจากปัญหาด้านสายฟ้านึกออกป่ะเออผมก็เลยค่อนข้างที่จะใส่ใจการเปิดหา Silver ของ patch ถัดไปมากๆนะครับแล้วก็ตู้ต่อไปก็จะมีเอ่ พูชล่านะครับที่เป็นธาตุกายภาพสาย stun แล้วก็ตัวต่อไปก็คือทริกเกอร์นะครับก็เป็นตัว stun เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนธาตุมาเป็น ธาตุสายฟ้า เป็นตัว stun ธาตุสายฟ้าที่จะมาเกทับพลังกันกับชิงยี่นะครับก็ roll ก็ทับกันก็สาย power creep เนาะก็เป็นธรรมดาของเกมหมีนะครับเราก็รู้กันดีนะฮะคือถ้าธาตุสายฟ้าของ ไอ ดี ผมนะทุกคนผมขอบ่นหน่อยเถอะคือตอนเนี้ย แบบมีตัวสี่ดาวอ่ะเซตก็ไม่ใช่ damage ใช่ไหมแอนตันก็ต้องแบบปั้นสุดจริงๆมันถึงจะแรงใช่ไหมทีนี้ตัวที่พอจะพึ่งพาได้ของผมนะ แอนบี้ตัวฟรีนะครับฮารุมาสะตัวแจกลีน่าเปิดสามร้อย roll นะครับมันถึงได้เพราะฉะนั้นผมจะ pain กับธาตุสายฟ้ามากๆผมอยากได้ธาตุสายฟ้าจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าอีฟลีนเนี่ยมันลึกแบบลึกสุดใจจริงๆอ่ะเออ แล้วมันไม่มีเพชรมากพอที่จะไปเปิด W Engine ต่อ ผมคิดว่าผมจะเบรกไว้กลางทางนะครับเช่นเปิดอีฟลีนมาแล้วหลุด rate แล้วแบบโอ้ไปต่อไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะหยุดทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยได้อีฟลีนมาไม่หลุด rate ผมก็ว่าจะเปิด W Engine ต่อไปเลยเพราะไหนๆก็ได้ตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็นั่นแหละผมขอเก็บเพชรไว้เปิด Silver แล้วกันนะครับเพราะว่า Silver เนี่ยแม่งสำคัญต่อ ไอ ดี ผมจริงว่ะผมมันไม่มีสายฟ้าเล่นนะฮะอ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ขอแค่ว่า อ่ะสัก ไม่หลุด rate เออไม่หลุด rate ก็ happy แล้วนะครับแล้วก็เปิด W Engine ต่อเลยอ่ะโอเคสิบ roll แรกนะครับอีฟลีน มาเลยครับ ไปสิบ roll แรกมาเลยหรือเปล่าถ้ามาเลยผมจะกราบ สาธุ สาธุ ไม่อยู่แล้วนี่แหละครับเกมหมีที่เรารักเรารู้กันดี
儲け話ですって。早く紹介してちょうだい。
สวัสดีนิโคนะฮะ นิโคกับแอนตันเนี่ยผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะผม อี หก เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหามา roll ที่ยี่สิบ ไปเลย อันนี้ยังเป็นตั๋วฟรีอยู่นะครับผมสะสมตั๋วมาได้ยี่สิบกว่า roll อ่ายี่สิบ roll ก็ยังไม่ได้นะครับก็เป็นธรรมดานะอันนี้ผมชิวๆเพราะว่าเผื่อใจไปแล้วสวัสดีพี่แอนตันสวัสดีครับ อ่าทีนี้จะเข้าเพชรแล้วนะครับ กับอีกหกสิบเอ็ดครั้งกว่าจะได้ rank S นะฮะอันนี้ เราจะเริ่มมูกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Star Drop Tower นะครับ Star Loop Star Loop Tower อ่าเนี่ยมาดูอ่าการแสดงนะครับผมในชั้น วี ไอ พี แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเอ่อเจอีฟลีนเราไปหลบอยู่ที่ไหนนะครับผมพยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอแต่ไม่เป็นไร อันนี้ roll ที่สามสิบ หนึ่ง สอง cancel สามครั้ง ไป สามสิบมาเถอะมาเข้าเพชรแล้ว มาได้แล้วออกเร็วๆหน่อยเหมือนชาวบ้านเขานะโอ้โหเห็นชาวบ้านเขาแบบสิบ roll ได้ก็อยากได้แบบเขาบ้างได้ไหม เฮ้ย อ่ะสวัสดีแอนตัน โอเค เฮ้ยคราวที่แล้วผมบอกว่าผมเปิดดูดวงรายวันใช่ไหมผมเอาบ้างดีกว่า ดูดวงรายวันนะฮะ มาเว็บเดิมเลย วันเสาร์ครับผมเกิดวันเสาร์วันนี้วันที่สิบสองนะครับวันที่อัดคลิปสิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดสลับวันเกิดวันเสาร์นะครับผม อ่า ความรักมีความสุขในชีวิตรักนะครับอ่า เลขนำโชคยังเป็นเลขเดิมนะครับสีมงคลสีม่วงเฮ้ยอันนี้มันอันเดิมปะวะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนเดิมเหมือนเดิม เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีม่วงแป๊บนะครับต้องใส่เสื้อสีม่วง โอเคผมเปลี่ยนเสื้อมาเป็นสีม่วงแล้วนะ มาดูกันว่ามันจะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีม่วงใช่ไหมมีใครใส่สีม่วงบ้าง สีม่วงเบลป่ะเบลใส่สีม่วงไหมใกล้เคียงสุดแล้วอะ <laughs> นะฮะโอเค มา สีม่วงเลขสี่นะครับมา หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่มาเลขมงคลกับเสื้อสีม่วง มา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  มาไหม โอ้ สี่สิบโลเนี่ยมัน ไม่ได้เลยเหรอ โอ้หวัดดีนะครับลูซี่ โอเคต่อไปเลขเลขห้าครับเลขมงคล หนึ่งสองสาม สี่ ห้า มาห้าสิบโลแล้วออกมาเร็วๆเฮ้อะ ออกมาเร็วๆออกมาเถอะเหมือนคนอื่นเขาอะคนอื่นเขาก็ยังได้เลยเนี่ยกูเนี่ยต้องสุดตลอดเหรอ มึงบ้าปะ มึงบ้าหรือเปล่า โอ้ยไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านไปอยู่บนห้องดีกว่าห้องนอน อืม ถ้าอีฟลีนจะมาก็ให้อีฟลีนมานะครับ นี่อยู่ในห้องนอนแล้วเนี่ยเตียงอุ่นๆนะ เขาบอกว่าเลข ต่อไปคือเลขเก้านะฮะเลขเก้าเลขแบบความก้าวหน้าใส่เสื้อสีม่วงแล้วเลขเก้ารอบที่แล้วเนี่ยผมก็เปิดด้วยเลขเก้าครับตอนเปิดอาเกียก็เลขเก้าเหมือนกันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าหน้าสีม่วง <coughs> เก้าหน้าสีม่วงมาเลยมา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  เก้าหน้าสีม่วงโอ้ ชีวิต เจริญ เออให้มันได้อย่างนี้นะ เนี่ย เราเดินทางมาถึงหกสิบโลแล้ว <laughs> หกสิบโลแล้วว่ะ นะฮะ <coughs> เอาไปเจ็ดสิบแล้วนะ เจ็ดสิบแล้วนะ เจ็ดสิบแล้วนะ เฮ้ย เรามีเลขศูนย์ถูกป่ะ เลขศูนย์ก็คือไม่ไม่ต้องอะไรเลยทั้งนั้นเลยใช่ไหมแบบมั่นใจมั่นใจเปิดเลยอ่ะเจ็ดสิบโล เลขศูนย์เลขนำโชคสีม่วง เลขศูนย์ เจ็ดสิบโลแล้วเพื่อน โอ้ยออกมาอย่าหลุด rate นะ สาธุอีฟลีนนโมตสะอีฟลีนนโมตสะอีฟลีนนโมตสะอีฟลีนอีฟลีนจงมาอีฟลีน อีฟลีน อีฟลีน Evelyn Evelyn yeah yeah Evelyn Evelyn เอ้ย Evelyn Evelyn โอ้ยใจหาย Evelyn Evelyn yo yo Evelyn สาธุ Evelyn สาธุสาธุ Evelyn สาธุ Evelyn เย่เอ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  Evelyn Evelyn สาธุมาเถอะมาเถอะมาเถอะมามาเถอะมา Evelyn จงมาเถอะมาเถอะมา มาเถอะมาเถอะ Evelyn จงมาเถอะมาเถอะมา สาธุ Evelyn จงมาสาธุนะโม Evelyn จงมาโอ้
先頭に立ってこその大将だ。
โอ้ my goodness ท่านประธานโอ้ ประธานโคเลด้าแห่งเบลบอก มาสู่ไอดีของผมอีกครั้ง สวัสดีครับท่าน ไม่เจอท่านนานเลยนะครับ ดูแข็งแรงนะฮะ โอ้โห ตายตายตายชีวิต หลุดเลด ไอ้เหี้ย อ๋อ ประธานโคเรดา ผมเหลือเพชรอยู่ เจ็ดพัน ก็คือถ้าเปิดต่อก็ได้อีฟลีนแน่ แต่ก็จะไม่มีเพชรไปเปิด W Engine นะครับ เพราะฉะนั้นตามข้อสรุปแล้วถ้าผมหลุด rate ผมขอเบรกไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าผมอยากเอา Silver Wolf Silver Wolf ไม่ใช่ Silver Wolf Silver Soldier Silver Soldier Anby นะครับผมเดี๋ยวผมอยากจะมีสายฟ้าใช้ดีๆสักตัวเหมือนกันนะครับ แต่ก็โอเคหลุด rate ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเก็บการันตีไปให้แอนบี้ตู้หน้าแล้วกันนะครับ ก็หลุด rate บ้างก็ไม่เป็นไรเนาะคอนเทนต์นะฮะก็ เดี๋ยวหลายๆคนจะหมั่นไส้กันนะครับว่าโอ้ยทำคลิปเปิดกาชาหรือมันต้องได้อยู่แล้วถ้ามันไม่ได้มันจะมาทำคลิปเปิดกาชาทำไมนี่แหละครับผมเอาให้ดูเร็วๆเลยว่า <laughs> ผมผมเปิดไม่ได้แล้วพอผมเปิดไม่ได้ผมก็ ผมก็ไม่มีคลิปสอนนะเพราะผมก็เล่นไม่เป็นกันนึกออกปะเออ โอเค อ๋อก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณเหล่าสหายแล้วกันนะฮะที่ เป็นกำลังใจให้ผมในวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้แต่ลึกๆแล้วเอาจริงๆนะลึกๆแล้วผมโล่งใจเว้ยคือผมเนี่ยคุยกับเพื่อนก่อนมาเปิดคลิปนี้ไว้ว่าเอ้ยมึงกูใจจริงอ่ะกูอยากได้ Silver Soldier ของ Anby มากกว่าเออ Evelyn อ่ะสวยเก่งอยากได้เหมือนกันแต่ข้อแม้มันใหญ่มากก็คือมันต้องมี W Engine แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุด rate มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือแบบ ใจเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะได้ Evelyn แล้วอยากได้ Silver Soldier มากกว่าคือถ้าตามหลักในใจผมคืออันเนี้ยหลุด rate เนี่ยดีแล้วเพราะว่าตู้หน้ามันจะได้การันตีชัวร์นะครับแล้วผมก็จะเบรกไว้เพียงเท่านี้เอออันนี้คือจุดยืนของผมสำหรับตู้นี้นะเออแต่ถ้าใครที่อยากจะเปิด Evelyn อยากจะได้ Evelyn ก็เอาเลยครับมันเก่งแน่นอนยิ่งถ้าคุณไม่มี Soldier สิบเอ็ดนะมันจะมันจะช่วยให้ทีมไฟของคุณนะมีประสิทธิภาพมากขึ้นสูงเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครมี Soldier สิบเอ็ด อยู่แล้วแล้วก็เปิด W Engine ไม่ได้เนี่ยผมว่าเล่น Soldier สิบเอ็ด ต่อไปก็ได้นะครับเพราะว่า damage มันก็ไม่ห่างกันมากอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากจะเปิด Evelyn ก็ขออวยพรให้พวกคุณได้ Evelyn นะครับแล้วก็อย่าหลุด rate เหมือนกันกับผมนะครับถึงแม้ว่าผมจะเปิดเอาการันตีออกไปแล้วก็เถอะแต่ผมก็ คือความหลุด rate มันเสียใจเว้ย <laughs> ความรู้สึกมันเสียใจอยู่แล้วนะครับอ่ะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับผมขอรบกวนคุณช่วยกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้คนกด Subscribe ช่องผมนะครับเป็นกำลังใจให้คนหลุด rate เนี่ย การทำดีเป็นกำลังใจเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเปิดได้นะครับเชื่อป่ะคุณเชื่อในบุญเปล่าถ้าไม่เชื่อลองกดไลค์แล้วกด sub ช่องผมดูครับแล้วไปเปิดนะครับรับรองได้แน่นอน <laughs> เป็นกลยุทธ์ <laughs> อ่ะเป็นวิธีพูดขำๆแบบเพิ่มยอด sub รูปแบบใหม่นะฮะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน So long and good night นะครับ